เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับกระสือเฟย์นะครับ น้องเบิร์ดนั่นเอง FC นะครับ น้องเบิร์ด FC ชายแดน <laughs> เรื่องว่าแบบไอเฟย์มันชอบฟังเพลงแบบไอคลิปที่มันเป็นลูกสมองมากครับ ตอนมันตายแบบมันก็แบบเป็นผีที่พูดได้คำนี้นะครับทุกท่าน ไอเฟย์นะแบบ ไอเฟย์แบบมันเป็นนักวิทยาศาสตร์นะแบบ โคตรฉลาดอ่ะมันทำการทดลองกับตัวเองไว้แบบ หัวมันขาด เครื่องปั่นคอ มันก็เลยกลายเป็นวิญญาณอาฆาตแค้นนะทุกท่าน พี่ตัวนี้ก็มีความสามารถอยู่ที่ มันสามารถเห็นเราได้ทุกเมื่อเดี๋ยวดู พี่น้องเบิร์ดมาแล้วนะ ดูนะครับพี่ตัวนี้ไม่สามารถทำอะไรผมได้นะครับ โอ้ย เบิร์ดไอ้ตัด พี่ตัวนี้แม่งก็กลัวเรานะครับ เราวิ่งตามมันเลยนะครับไอ้นี่มันเป็นเพื่อนรักผมเองอ่ะมันไม่ทำอะไรผมหรอกโอ้ยไอ้เหี้ยเฟยอย่าเพื่อนกูรู้จักกับเบิร์ดว่า20 ปีนะเฟย
Why are you running? Why are you running?
มันไปแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะต้องตามมันมานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฟยมึงตาดีจังวะครับอ๋อ ก่อนตายเนี่ยมันกินผักบุ้งกับแครอทเยอะนะครับสายตามเลยดีนะครับ ก็เลยอยากจะฝาก FC ทุกท่านนะครับให้กินผักนะครับ มึงจะไปอย่างไว้สัตว์ เฮียเฟยสัตว์ โอเคครับมันไปแล้วนะครับ ว่าตัวนี้เฮี้ยนมากนะครับ อยากให้ดูพิธีกรรมที่มันทำนะครับมันทำในห้องแลบ BIRD นะครับ
Wow.
มันก็เข้ามาขโมยของบ้านแบบปกตินะครับ โอ้โหเนี่ยเพลงเนี่ยมันร้องก้อนตายมันร้องในตลอดนะครับคนที่เฟยครับ ไอ้แม่งมันก็ไม่ชอบเด็กที่เบิ้ลรถด้วยนะครับ ใครเบิ้ลรถแบบมันเนี่ยไปตามอาฆาตคายบ้านเลยครับ มาแล้วนะครับพี่เบิร์ด ผมไม่กลัวหรอกครับแม่งแค่คนมอญคนนึงอ่ะ มันก็เป็นคนไทยเนี่ยนะครับ แต่มันชอบ แม่งพูดภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่อง ยังไม่ชอบว่าคนอื่นก็เรียกไปตัวเยอะเพิ่ม เออคนชื่อเบิร์ดมีอะไรผมต้องกลัว ไปแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ acting เฉยๆนะไอ้เฟย์มันไม่ทำอะไรผมหรอก มันไปแล้วนะครับ มันขี้กากนะครับเฟย์ ไม่ถึงกากอะครับไม่ขี้กากเป็นเปื้อนตัว ครับเฟย์ในชีวิตจริงแบบมันก็มีไฟติดตาด้วยนะครับ สเปคใครอะไปเอาได้เลยนะนี่ผมไปดู นี่ดูเนี่ยยาที่มันกินเข้าไปเนี่ยโอ้โห ยาบานูผสมกันเนี่ยปุ๊บกินปุ๊บหัวทอดออกมาได้เลยครับ FC ดู แบบแล้วมันก็แบบโอ๊ยโอ๊ยคอมันมาคาดแถวนี้นะครับ ขอเก็บศพหน่อยไหมครับนี่ ใช้ไฟบ้านเฟยด้วยนะ อุ้ยไม่มีอะไรครับ มันแบบหายาพยายามล้างลงล้างหน้านะครับจกแตกเลยนะมันต่อยอ่ะ มันมีคนนวดข้าวใช้ผลกุหลาบแบบตัด เพลงฮีอะไร ปั๊บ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 นี่ครับ เปิดตรงนี้ได้นะครับ ไม่รู้ไปทำอะไร ไอ้เฟยมันพี่ที่โคตรเตานะครับ รวมนี่คือครอบครัวเฟยนะครับ แต่อันนี้แยกย้ายกันไปหมดแล้วนะครับไม่รู้ไปนะมั้งเฟยแบบ ไม่ไปทำอะไรครอบครัวพอใจไม่รู้นะครับ แต่แบบเราก็ต้อง ให้ความรักตัวเองนะครับช่างหัวมันแบบ มันก็เป็นคนดีนะครับตอนยังมีชีวิตอยู่อะ มันมาแล้วนะครับมันมาแล้วนะครับ โอ้ หายแล้วครับ ชั้นบนครับ เราใช้จังหวะนี้นะครับมีจากบ้านไอเฮียเบิร์ดนะครับโดยที่เราขโมยของมาจุ๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็จบแล้วนะครับ ผีเฟย แอนเบิร์ดครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องแต่งนะครับมันไม่มีจริงนะครับปัญญาอ่อน เออ ผีไอเฟยไม่มีจริงนะครับไอเฟยพัทยา มันก็เป็นเรื่องแต่งอะมันไม่มีจริงหรอกไอเฟยอะ เหมือนกับเมื่อกี้ผมเพิ่งเล่นเกมกับมัน อีเหี้ยเบิร์ด